สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการเด็กมือใหม่นะครับอ่ะรายการเด็กมือใหม่อันนี้ผมจะผมก็เพิ่งจะเริ่มนะครับ แล้วผมจะพาไปเอาชีวิตรอดนะครับอ่ะแล้วก็จะไปเอาชีวิตรอดใน Minecraft กันนะครับอ่ะ Minecraft ที วี นะครับอ่ะไปไปชมกันเลยนะครับ อืมพอดเถอะอ้าวไม่ใช่ทำไมมันกลับหัวครับ พอดเนี่ยอ่านี่ฮะ เราจะเอาแบบเอาโหมดเอาชีวิตรอดนะครับอืมแล้วเราจะสร้างโลกใหม่นะฮะตอนนี้ก็กำลังโหลดอยู่ฮะ คอมผมอืดหน่อย อ่ะครับ ผมขอให้นี่เซิร์ฟก่อนเลยนะครับ เซิร์ฟของผมมีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงที่หลังนะครับ หลังรายการนะฮะอ่ะรอ โอ้โห คอม อ่ะมาแล้ว โอ้ยธนูมาจากไหนอะอ่าหายแล้ว อ่ะเยอะเริ่มจากใน Minecraft เราต้องตัดไม้กันก่อนนะครับตัดให้ได้เยอะๆเลยครับ ยิ่งดีครับ ถ้าตัดได้เยอะมากยิ่งดีเลยครับ ตัดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะฮะโอ้ผมร่วงเราจะสร้างบ้านบนดินนะครับ ผมได้ยินเสียงแกะ โอ้โห ชัดเลย ต้องตีแกะนะครับ ตีแกะแล้วจะได้ขนแกะมาทำเตียงนอนนะฮะ ไม้นี่สามารถทำเป็นเชื้อเพลิงได้ได้ด้วยนะฮะ ผมเลยต้องตัดไปด้วย แล้วก็เอาไปทำ wooden plank แล้วเอามาสร้างบ้านนะฮะ ตีแกะฮะ ไปไหนละ ตีแกะ อู้เจอแอปเปิ้ล ไหนไปไหนแล้ว เอาหายแล้วคะ ฮะ เหมือนจะหายไปแล้วนะคะ มาเรามาตัดไม้กันต่อนะฮะ อ่านะฮะอ่ะ ตัวนี้ สร้างบ้านตรงนี้ดีกว่านะครับ อ่า แล้วก็เอาไม้นะคะ มาวางไว้อย่างนี้นะคะ ได้ไม้แปรรูปนะคะ ก็จะได้เป็น wooden plank นะคะ จาก wood ธรรมดาก็จะกลายเป็น wooden plank นะคะ อ่ะ ได้มาแล้ว อีกห้าอันนี้เก็บเอาไว้ก็ได้นะคะ สร้างบ้านเราก็อ่าประมาณนี้พอ ช่อง ดี สามนะฮะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็เอาส่วนประกอบจากต้นไม้มา วางอันนี้เดี๋ยวค่อยทุบนะครับเมาส์ผมมันไม่ค่อยดีแล้ว นี่นะฮะก็ทำเป็นแบบนี้ได้เลยนะฮะ แล้วจากนั้นเราก็ทำหลังคานะฮะ แล้วก็ปิดด้านหลังบ้านนะฮะ บ้านผมทำไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้างั้น wooden plank จะไม่พอนะฮะ แต่แล้วแต่คุณนะคะ ถ้าไม่พอ คุณอาจจะโชคดีไม่เจอ monster ก็ได้นะฮะ แต่ <laughs> แต่ผมไม่อยากเสี่ยง ผมก็ขอปิดบ้านให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปอัปเกรดที่หลังนะฮะ เนี่ย อ่ะเรายังเหลือไม้ wooden plank นะฮะ เรายังเหลือ wooden plank นะฮะ แล้วก็มาทำตัว crafting table นะฮะ crafting table ทำแบบนี้นะคะ เอาไม้ เอ่อ wooden plank นะคะ มาวางเรียงกันสี่อันแบบนี้นะคะ ก็จะได้โต๊ะงานช่างนะคะ เป็นกล่องโต๊ะ craft โต๊ะ crafting table นะฮะ อ่ะ แล้วก็วางเอาไว้ ก็ นี่ครับ มันจะทำให้เป็น craft สิ่งของเป็นเก้าช่องนะฮะ จากสี่ช่องของเรากลายเป็นเก้าช่องนะฮะ เราก็มาทำประตูกันเลย อ่ะครับ ทำยังไงก็ อ่า แบบนี้เลย ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะได้ประตู ประตูไม้ฮะ wooden door นะฮะ อ่ะ อืม เดี๋ยวพอดี อ้าว อะไรเนี่ย มาตัดไม้กันต่อนะฮะ เพราะไม้เรายังไม่พอนะฮะ อยากไป <laughs> อยากไปตีแกะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธนะฮะ เราก็ตีแกะมันกว่าจะตายก็ยากอะฮะ เราก็ได้แบบนี้มาแล้วนะคะ ขอเตือนว่าอย่าวางประตูข้างแบบ อยู่ข้างในแล้ววางนะครับ ขอเตือนไว้ก่อน ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ดีแน่ครับ อ่ะ เราก็มาทำก่อนเลย มาครับทำแบบนี้นะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยเอาเหมือนเดิมนะครับ ทำอย่างนี้ ให้เหลือสักสี่อันพอ นะครับ นี่ฮะให้เหลือสี่อันนะคะไม้ธรรมดานะฮะ อ่ะจากจากนั้นเราก็ทำสติ๊กนะครับ สติ๊ก เนี่ยทำสติ๊กเยอะๆหน่อย นะครับทำแบบนี้นะฮะ ทำสติ๊กมาก็จะได้แท่งไม้ก็คือสติ๊กนะฮะ สติ๊กมีประโยชน์อะไรอ่ะทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ วางสติ๊กเอาไว้นะครับ แล้วเราก็จะวาง wooden plank นะฮะ นี่ครับก็จะกลายเป็นดาบไม้นะครับ นี่ครับกลายเป็นดาบไม้นะฮะ และถ้าจะทำอย่างอื่น นี่ครับ อาวุธ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่ห้าอย่างนะฮะ มีอะไรบ้างนี่ครับมีดาบหนึ่งอันแล้วก็ นี่ครับมีขวานอันที่สองนะครับ นี่ครับเอาขวานไม้มานะคะ แล้วก็สติ๊กต่อ นี่ฮะโอ้ยไม่ใช่ นี่ครับ ทำอย่างนี้ครับ เนี่ยเราก็จะได้จอบ อีต่อมา นี่ฮะแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะฮะ แต่อีกอันนึงเอาไว้ปลูกปลูกสวนนะฮะ อันนี้ฮะเอาไว้ปลูกสวนเราก็ยังไม่ใช้กันนะฮะเราก็ใช้อันนี้กันที่ขุดดินนะฮะพลั่วฮะ พลั่วที่เป็นไม้นะฮะอ่ะเราก็ได้อุปกรณ์ทั้งสี่อย่างมาแล้วแต่อีกอันนึงเรายังไม่ปลูกฟาร์มนะครับ อ่ะเราก็ใส่รวมกันไปเลย เราเหลือไม้ไปสี่อันอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับเก็บไว้ก่อน ดูมันจะมืดแล้วนะฮะ โอ้มืดแล้ว มืดแล้วหน้าจอตอนที่ผมถ่ายนี่จะมองไม่เห็นก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะมืดแล้ว และเราจะมาต่อกันอีกคลิปหลังนะครับ เอาชีวิตลือเอาชีวิตรอดในคืนแรกก็จบลงนะครับ โอเค สวัสดีครับ และไปรับชมสารานุกรม สารานุกรม มายคราฟ ตอนที่หนึ่งได้เลยนะครับ ที่ใน YouTube นะครับ